สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ที่วัดป่า ดอนบ้านเฮือนนะคะ ก็ติดตามพระอาจารย์ลินนะคะ ส่งท่านเข้าปฏิบัติธรรมนะคะพรุ่งนี้ท่านก็จะออกจาก นิโรธสมาบัตินะคะ รอใส่บาตรพระอาจารย์นะคะ นี่ก็เป็นครั้งแรกนะคะที่ได้ เรียกว่ามาเป็นศิษย์ก้นกุฏินะคะของพระอาจารย์ คือมาช่วยงานทุกอย่างเลยตั้งแต่ดูแล เรือนนอนดูแลสถานที่ก็คือทุกอย่างเลยแล้วก็แบบว่าปกติเนี่ย จะไปปฏิบัติธรรมทุกครั้งเนี่ยที่ก็จะแบบว่าสัปปายะสะดวกสบาย แต่ครั้งเนี้ยก็จะเป็นอะไรที่แบบว่าบ้านๆเนาะเพราะว่าเป็นวัดบ้านป่าซึ่งน้ำประปายังเข้าไม่ถึงนะคะ ต้องใช้น้ำอันนี้เป็นน้ำบ่อเขาเรียกว่าน้ำบ่อโบราณ เวลาฝนตกเนี่ยน้ำมันก็จะขุ่นคักแบบนี้ค่ะแต่เวลาฝนไม่ตกก็น้ำก็จะใสๆนิดนึง แต่ก็ เรียกว่า ทุ่มทุนสร้างหมายถึงว่า ยอมอยู่ได้นะคะ เพราะว่า คนที่ไปปฏิบัติธรรมจะรู้ส่วนมากก็จะไปกันวัดที่แบบว่าสัปปายะเนาะสะดวกสบายแต่ครั้งเนี้ยได้มาใช้ชีวิตแบบว่าอยู่เหมือน เพราะว่าสภาพแวดล้อมเนี่ยเหมือนอยู่ในป่าเลยได้มาต่อวิชากับครูบาอาจารย์ อย่างนี้ก็ ต้องฝึกฝนตนเองคืออยู่ให้ได้แบบว่าทุกสถานะ ทุกสถานการณ์กินอยู่ง่ายๆอะไรง่ายๆทุกสิ่งทุกอย่างง่ายๆหมดเลยใครสนใจก็ลองเข้ามาปฏิบัติดูนะคะเพราะพระอาจารย์ท่าน คือฟังเรื่องเล่าแล้วเก่งมากๆจะบอกให้ เอาไว้เดี๋ยวมีเวลา จะ มาเล่านะคะในไลฟ์สดให้ฟัง เพราะว่ามีพวก เรียกว่าศิษย์พี่อ่ะ ศิษย์สนิทศิษย์พี่ทั้งหลายเล่าแบบว่าวีรกรรม พระอาจารย์ลินไว้แบบว่าสุดๆฟังแล้วแบบว่าตกใจเหมือนกัน เอาไว้เดี๋ยวไว้เล่าในไลฟ์สดจะไม่ได้ทำคลิปลงนะคะ ใครสนใจก็ติดตามนะคะ รับรองว่ามีเรื่องเล่าแบบว่า เยอะ มาปฏิบัติธรรมครั้งนี้มีอะไรแปลกๆเยอะค่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ